ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราอยู่ที่ตลาดขายของป่าแห่งหนึ่งครับ ทางไปยังป่ากระดิ่ง หรือว่าเส้นทางไปยังภูผาม่านนั่นเองครับ วันนี้เราจะมาชมบรรยากาศตลาดข้างทางที่ขายของป่าอะไรประมาณนี้ครับ โอ้มิมขายยังไงเนี่ยไอ้นี่
โลละแสน
โลละแสน โอ้สดๆเลยเนาะนี่เนาะนี่โอ้
สดใหม่
สดๆไหมกำลังลงเครื่องลงของบ่อนี่
ๆกำลังมาฮอด
กำลังมาฮอดโอ้เปิดจังโมงอยู่นี่
แล้วแต่ผู้มาเศร้ามาสวย
โอ้แล้วแต่ผู้มาเท่าปลาคอโอ้
เขียนน้อย
ไข่มดแดงพี่น้องจานเท่าไหร่นี่
ห้าสิบพัน
จานห้าสิบพันโอ้ไม่ยังนี่
เกลือแห้งมาข้างยา
เครือยา
เกลือแห้งเกลือ
โอ้เขาไปดองเหล้าอ่ะ
ดอกเหล้า
โอ้ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับบรรยากาศครับนี่โอ้
มาเลยนะ
เกาลักมาเลย
เป็นตลาดนะ
โอ้อันนี้ก็ดองเหล้าป่ะนี่
ยา
ยา
เออ
โอ้
เอาอย่างไร
โอ้มีหลายเนาะไข่ก็มี
ไอ้ผักหวานเด้อไอ้เด้อ
เกาลักผักหวาน
หวานป่าหวานธรรมชาติเนี่ย
เอียน <laughs> บักย่างมานี่
นั่นแหละไอ้บางอย่างน่ะ
โอ้
แซ่บเลยไอ้บ้านบ้านไอ้
ผักหวานไข่มดแดงกับหลายเนาะนี่เนาะ
เอาไข่หมดได้เด้อ
โอ้ยอยากได้อยู่แม่แต่ว่า
จานห้าสิบไอ้
เออเจ้าสิไปเฮ็ดกินทั้งไหนดอกคอมตามานี่แหละ
ซื้อมาแล้วได้
โอ้
ไล่ชดเอาลูกหาเงินได้เดี๋ยวจะเอาเงิน
เพิ่งวะนี่น้ำเพิ่งแท้วะนี่โอ้บ่ใส่น้ำตาลตัว
ของแท้ไอ้ของแท้
ของแท้ป่ะ
อืมของแท้
ของแท้เลยเนาะ
อืมบ่มีดอกว่าสิต้มน้ำตาลน้ำอ้อยค่ะ
โอ้ น้ำมันแพงดิ สองแสน
บ่แพงของแท้ได้ของแท้
โอ้ บ่ พุ่นละขามาแล้วปากกระดิ่งพุ่นละสิมาแวะซื้อ เมื่อก่อน แมงดานี่ ขายยังไงนี่แมงดานี่ ตัวเท่าไหร่นะ ตัวละสิบพัน โอ้ ของอยู่นี่หลายเนาะ โดยโดยโดย ฮะ พูนจอดอยู่ฟังพุ่นเด้อ เฮ็ดยังไหมคะ
อีเอ็นจีกล้วยไอ
อีเอ็นกล้วย
โอ้ประมาณ
ไม่เท่าไหร่
สามไม่สิบ
สามไม่สิบ เอา ซอยจักหกไม้ กล้วยป่ะนี่
กล้วยยัดไส้
กล้วยยัดไส้โอ้ กล้วยยัดไส้ใส่หยังใส่มะพร้าว
ใส่มะพร้าวอ่อน
ใส่ข้าวอ่อนหวานหวานเนาะ
เลย
โอ้ โดยโดยโดย ก็จะ ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับบรรยากาศที่ตลาดขายของป่า ตลาดบ้านยังก่อขึ้น
น้ำดิก
ตลาดบ้านน้ำดิกนะครับท่านผู้ชมครับก็ออกจากตัวเมืองท่าแขกมาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ โลก็อยู่ช่วงซ้ายมือครับก็ครับท่านผู้ชมครับก็ไว้เจอกันใหม่ครับ